ก็คือปลาแต่ละตัวเนี่ยนะคะมีความสามารถพิเศษด้วย อย่างเจ้าตัวปลาปากแหลมนะคะที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ นั่นก็คือเจ้าปากดาบของมันเนี่ยสามารถที่จะพุ่งชน กับตัวอื่นโอ้โหเรียกได้ว่าไม่ต้องกัดอย่างเดียวแล้วนะคะพุ่งชนเป็นแรดเลยเอาละเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลย เพิ่งย้ายถิ่นฐานมาใหม่แถวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีปลาดุดุร้ายตัวเลยนะ หลังเพื่อนยากนี่นะเอาละเราไปหาอาหารกันหน่อยดี กว่า หาปลาอ่อนๆกินก่อนไม่งั้นเนี่ยฉันอาจจะตายก็ได้นะ เห็นเขาบอกว่าเราสามารถลอยขึ้นไปเหนือน้ำได้ด้วย นี่ดิฮะโอ้โหเฮ้ยจัดการอะไรได้เพื่อน ฉันเจริญเติบโตได้ไม่นานตอนนี้เนี่ยสู้กับใครมากไม่ได้ขอเป็นตัวเดียวนะกันนะ แถวนี้เนี่ยน่า จะนี่ไงพี่หลามหัวค้อนโอ้โหหนึ่ง ได้เจ้า ดูจ้าเขากินสิ อร่อยจริงเลยปลาในท้องทะเล แล้วดีเอ๊พี่ผมไม่จัดการพี่นะแล้วพี่ก็ห้ามจัดการผมด้วยโอ้ย บอกค่ะเพราะว่าคิดว่าเลเวลแรกๆเนี่ยน่าจะสู้กับใครไม่ได้เลยนะคะเฮ้ยไอตัวนั้นมันซ่ามากมันจะไปกินปลาฉลามอ่ะเฮ้ยเราเห็นทูน่าแล้วเห็นทูน่าแล้วมา one two three จับมันทูน่า ทูน่าทูน่าเฮ้ยว่าไงเพื่อนว่าไง จะกินทนะจะกินทนะมาเด้มาเด้มาชันกันเลยมาชันกันเลยมาเอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเอ้ยให้จางไงดีมาเลย อาจารย์ ไปแล้วหนึ่งทีเรากระทุ้งไปแล้วหนึ่งทีโอ้โหมันรวมหัวกันมันรวมหัวกันอย่าพี่ไหลพี่ไหลไฟฟ้าพี่ไหลไฟฟ้าโอ้โหพี่ไหลไฟฟ้ากำลังจะฆ่าเรา พี่ลามก็มาโอ้โห ยังไม่ทันได้แค้นเลยเมื่อพี่โดงตายแล้วแล้วก็ผมจะต้องมาแก้แค้นให้กับพี่โดงเพื่อเก็บตังค์ซื้อพี่โดงมาอีกครั้งหนึ่งจะบอกว่าเจ้าตัวเขียวอย่างพวกผมเนี่ยสามารถเรียกพรรคพวกได้ด้วยเอาล่ะพรรคพวกมาเลยเอาไม่มีเพื่อนอยู่แถวนี้ไม่เป็นไรวันนี้เราจะกินซาซิมิปลาหมึกดีกว่านานานี่นานานาเอ้ยนี่ใครเพื่อนมาแล้วมาแก๊งออน ได้เลยครับลูกพี่ได้เลยครับลูกพี่รับใช้ลูกพี่เต็มที่ครับฉันอยากกินซาซิมิปลาหมึกอะมาช่วยฉันหน่อยเด้มาเด้อาจารย์ฉันเปิดแล้วฉันเปิดแล้วมา ผมจัดการเองแง่แง่ ติดติดติดพี่มันตายแล้วพี่มันตายแล้วได้เลยเดี๋ยวเนื้อเดี๋ยวฉันจัดการเองนะได้ครับพี่ได้ครับพี่ซึ่งการแก๊งเนี่ยนะคะเพื่อนๆของเราเนี่ยจะไม่แย่งกินอาหารของเราค่ะใช่ไหมเพื่อนใช่พี่ผมไม่แย่งกินหรอกครับ โอ้ โห ทำแบบนี้ก็ได้แล้วฮะนี่แกรู้ไหมว่าฉันตัวใหญ่กว่าแกอีกนะฉันอยากเป็นลูกพี่มากกว่าครับครับครับโอ้โหเอาแกงออกดีกว่ารู้สึกอันนี้เนี่ยจะเป็นพวกทรยศมากๆเลยนะ อุ้ย เฮ้ยนี่มันเศษปลา ไม่เหลือไว้ให้ผมด้วยโอ้โหขอกินหน่อยอย่าแย่งอย่าแย่งโอ้โหอย่าแย่งแย่งฉันแย่งฉันแย่งฉันหิวฉันหิว ไม่เกรงใจฉันเลยนะเพื่อนนะเดี๋ยวฉันต้องเก็บตังค์ก่อนรู้เปล่า
เฮ้ยเพื่อนโดนลุมเพื่อนโดนลุม
นั่นแน่สมน้ำหน้าแย่งเนื้อฉันกินโดนลุมซะเลยเฮ้ยช่วยด้วยฉันตายแล้วไม่ต้องมาช่วยแล้ว อุ้ยปลานี่อร่อยจังเลยนะเพื่อนฉันเห็นอีกตัวนึงมันอยู่ข้างบนน่ะลุยเลยเปล่า ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
และตอนนี้เรามีเงินพอที่จะซื้อเจ้าทูน่าได้แล้วเอาละมาลองเล่นทูน่าดีกว่าค่ะทูน่าเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นสายโหดมากๆเลยนะลงไปใต้ทะเลลึกกันเลยโอ้โห ดูเหมือนตรงนั้นนะจะมีการต่อสู้ระหว่างโอ้ยพี่โดงพี่โดงนี่พี่โดงมาเลยมาเลยจัดการพี่โดง พี่โดงเมื่อกี้พี่โดงไม่ให้ผมเล่นนะผมอยากเล่นพี่โดงอ่ะแล้วพี่โดงก็โดนฆ่าสรุปพี่โดงเก่งหรือเปล่าอ่ะเก่งจริงฉันเก่งโอ้โหพี่โดงพี่โดงโดนทูน่ากัดนี่มันช่างน่าอับอายมากเลยนะครับขนาดพี่โดงเนี่ยราคาแพงกว่าทูน่าตั้งเยอะนะ
โอ้โหเยอะแยะตะแป๊กอะ
ไอตัวนั้นมันอ้าปากหรือมันอะไรนี่เอ้ยฉันตายแล้วไม่ต้องสนใจหรอก ก็ได้ฉันไม่สนใจนายแล้วกันเดี๋ยวฉันจะไปกินนายทีหลังนะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเห็นอย่างที่ฉันเห็นหรือเปล่ามันตามมาแล้วมันตามมาแล้วโอ้โหมันมีสองตัว
พี่ไหลพี่ไหลไฟฟ้ากำลังตามเรามาอยู่เราชาร์จพลังก่อนแล้วก็
โอ้ยมันตามมาอยู่ไหมมันตามมาอยู่ไหม
ดูเหมือนว่าจะไม่ตามมาแล้วค่ะไม่ตามไรไม่ตามไรตามมันไปติดๆตามมันไปติดๆเนื้อตัวนั้นหวานมากเลยยิ่งกว่าปลาแซลมอนอีกนะโอ้ฉันอยากกินมากเลย ดูหน้าผมด้วยหน้าผมนี่ไม่ใช่เพื่อนเล่นพี่นะครับ ดูเหมือนว่าเราจะหนีมันพ้นแล้วนะโอ้ยโอ้ยกว่าจะหนีพวกนั้นพ้นเนี่ยเหนื่อยน่าดูเลยแถวนี้มีอะไรให้ฉันกินบ้างเนี่ยหิวจังเลยอ่ะ มีอะไรโอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อะไรจะตามมา
นี่ลอยเกยน้ำเกยตื้น เฮ้ย
ยังตามมาอยู่ไหมเอาละถ้าตามมาแล้วก็ชาร์จ เอาเลยไอตัวเดียวมันไม่พนามือน้องทูน่าหรอก น้องทูน่าโอ้โหใครบอกตัวเดียวมันมาสองตัว ฉันบอกแล้วเห็นไหมมันอร่อยเนาะ ครั้งหน้าเอามันอีกเนาะฉันอยากกินอีกจังเลยอ่ะหาทูน่าแถวฝั่งตะวันตกดีกว่าอร่อยสุดเลยอ่ะ ไปไปเพื่อนไปไปไปโอ้ ตรงนี้สวยมากๆเลยโอ้ยโอ้โหเกยตื้น เกือบตายแล้วนี่เกือบตายแล้วไหมล่ะโอ้โหสาหร่ายในดงนี้ดูเป็นถ้ำสวยงามมากเลยอ่ะฉันว่าสร้างครอบครัวในนี้น่าจะดีที่สุดนะโอ้ยอย่านะคะพี่ไม่ ไม่ดูเหมือนปลาตัวนั้นจะเป็นปลาตัวใหม่ค่ะเฮ้ยเฮ้ยนายกินอะไรฉันกินด้วยดิฉันกินด้วย โอ้โหอร่อยอร่อยอร่อยกินด้วยโอ้ยนายมาแย่งฉันซึ่งหน้าแบบนี้มันไม่น่าด้านไปหน่อยนะเพื่อนนะไม่หรอกเพื่อนฉันชินแล้วฉันชอบโอ้พี่แหลมพี่แหลมสวัสดีครับพี่โอ้โห ชนทีเดียวตายเลยเหรอสิ่งที่เหมาะกับผมมากที่สุดนั่นก็คือเจ้าปลาตัวเล็กโอ้โหเจ้าปลาตัวเล็กสวัสดีครับพี่มีอะไรกับผมหรือเปล่าครับวันนี้ผมกำลังจะไปเที่ยวครับไปกับผมเปล่าไปเที่ยวที่ไหนล่ะน้องพี่อยากไปกับน้องจังเลยไปกินนมสดครับผมอยากกินนมสดแล้วก็ปีโป้ด้วยโอ้โหนี่มันปลาติงตองชัดๆมาฉันจะกินแกปลาติงตอง
ดูเหมือนว่าปลาตัวนี้จะเป็นที่โอ้โห ที่อยากกินของ
ทีเดียวตายโอ้โหเอาตัวนี้มาโอ้โดนล่อกินด้วย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพระเจ้า เฮ้ยสามารถฆ่าสองตัวนั้นได้โอ้โห เปลี่ยนตัวมาแล้วโอ้เจ้ายังไม่เห็นพลังของข้าสินะไอ้เจ้าปลาขาวปลาตะเพียนขาวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ไอ้อ้วนไอ้อ้วนมันฆ่าฉัน
ขึ้นไปข้างบนก่อนอุตส่าห์เก็บตั้งนานไอ้อ้วนมันตามเรามาหรือเปล่า
โอ้โห ดังนี่แมบเลยดังนี่แมบเลยโอ้โหเลือดกำเดาก็ไหลด้วยจากนั้นตั้งท่ารับไว้แล้วก็ไป มาโดน damage โดน damage ผมไป งามงามงามโอ้โหโอ้โหฉันจะกัดจมูกแกอยากนั่งโด่งเหมือนแกทำยังไงดีไปหาหมอศัลยกรรมสิไปหาหมอศัลยกรรม
อุ้ยไอ้นี่เนี่ยน่าจะเนื้อเยอะเนื้อเยอะน่าดูค่ะ
ดูสิเนื้อแกจะเยอะแค่ไหนเชียวโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห มันมาเป็นหมู่คณะเลยโอ้โห เฮ้ยได้ข่าวว่าเขาเพิ่งเริ่มเกมมาไม่เท่าไหร่เองนี่นะ นั่นตัวอะไรนะโอ้โห แมลงสาบไงฉันเป็นแมลงเอ้ยมันแฝงตัวมันหายตัวได้ด้วยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยฉันเห็นแกนะโอ้ยฉันอยู่ในศตวรรษที่20นะตัวนี้เนี่ยเหมือนในยุคไดโนเสาร์เลยนะคะเนี่ยเอาละฉันจะลองกินนายดูว่านายจะมีเนื้อหรือเปล่างำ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 เออฉันตายแล้วฉันตายแล้วโอ้โหเนื้อก็กลายเป็นปลาแซลมอนเหมือนเดิม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราตายไปแล้วทำไงเนี่ยเฮ้ยแฝงตัวแฝงตัวแฝงตัวยังไงดีเฮ้ยฉันแอบไม่ได้แล้วฉันแอบไม่ได้แล้วโอ้ลอยขึ้นไปเลยแล้ว
ลอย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 
ลากออกมาลากออกมาฉัน โอ้โหโหดร้ายมากทรมานโอ้โหเลือดไหลเอ้ยฉันต้องไปหาหมอใช่ไหมฉันไปหาหมอหน่อยได้เลยฉันจะพานายไปหาหมอนะหมออะไรเหรอหมอที่นรกยังไงล่ะ ลักษณะของปลาปากดาบนะคะจริงๆเนี่ยมันต้องใช้ความเร็วค่ะในการกระทุ้งเข้าไปนะคะศัตรูเนี่ยถึงจะตายได้โอ้โหแต่เมื่อกี้เนี่ยเรากระทุ้งไม่ทันเดี๋ยวเราลองมาทดลองกับไอ้ปลาหมึกตัวนี้ดีกว่ามา โอ้โหวืดวืดเฮ้ยมิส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  ฮึบฮึบ ไม่ได้ นี่โอ้โหกระเด็นสุดยอด ไม่อย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายโอ้โห เห็นไหมล่ะจมูกได้จิ้มเลย พี่คอนพร้อมแล้วโอ้โห พี่คอนอยู่ในแบบอยู่ในมุมที่อันตรายมากพี่คอนขออนุญาตขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ
โอ้ยหน้าตาดูน่าเกรง
ขามากเลย เลยค่ะเขาบอกว่าปลาฉลามหัวค้อนนะคะเป็นปลาฉลามที่ดุร้ายมากๆเลยนะเอาละนี่ขอโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอตัวนี้มันเพิ่งตายมันเพิ่งตายหมาดหมาดเพิ่งตายหมาดหมาด
งั้นพี่หลามขอกินเนื้อก่อนนะ ตอนนี้นะคะเราสามารถสู้กับตัวอะไรก็ได้ค่ะแถมเขายังสามารถจับฉันเนี่ยเฮ้ย
ไอ้นี่แค้นมากไอ้นี่แค้นมากถ้าเราตายอีกนะฉันจะไม่เล่นแล้วฉันจะไม่เล่นแล้วจริงๆด้วยอย่าตายอย่าตายนะพี่หลามพี่หลามหัวค้อน พี่หลามหัวค้อนสามารถจัดการของ
โอ้มันมาเรือ เห็นไหมบอกแล้วไอ้หลามมันไม่เท่าไรหรอก ใช่พวกเราตัวใหญ่อะมีประสิทธิภาพกว่ามันตั้งเยอะเนาะฉันก็คิดว่างั้นเหมือนกัน แต่เนื้อมันขมไปหน่อยนะสงสัยมันจะเป็นขี้งกอะเค็มจังเลย อุ้ยพ่อน่ารักจังเลยครับไปกันเถอะไปกินตัวอื่นนี่เราเล่น hard เกินไปใช่ไหมมันถึงทำให้เราตายแล้วตายเล่าเฝ้าแต่ตายแบบนี้
โอ้โห นี่มันโหดที่สุดเท่าที่เรา
เคยเห็นมาปลานีโม่ไล่กัดปลาเขียวโอ้โห ไม่ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันไม่ได้ตั้งใจจะกัดแก ฉันโตแล้วฉันโตเต็มวัยแล้วปลานีโม่
พันดุพันดุ พันดุแบบนี้เราจะต้องกัดมัน
รายงานข่าวรายงานข่าวฝูงปลาของเราโดนปลานีโม่โจมตีเพื่อนของเราตายไปแล้วน่าเศร้าจังเลยเนาะฉันก็ว่าน่าเศร้านะแต่มันดู น่าอายมากกว่าดูสิหน้าพริมเชียว
โอ้โห โอ้โห เพิ่งเกิดโอ้โหตัวมันใหญ่ ใหญ่ใหญ่มาก
โอ้โหพระเจ้ามีใครอยู่แถวนี้บ้างนั่นไงเอ้ยไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาผมต้องไปซ่อนต้องไปซ่อนโอ้โหรีบกินเพิ่มพลังก่อนคิดว่าแกเป็นมาริโอหรือไงฮะ นี่มานี่ก่อนเลย โอ้โหตาเหลือกเลยครับพี่ไม่ครับพี่ไม่โอ้โหเลือดมาเต็มเฮ้ยตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะเหมือนว่าจะมีการรุมกันเกิดขึ้นนะเพื่อนนะเข้าไปตรงนั้นเลยนี่ปล่อยไปเลยไม่กินด้วย
หุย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 โอ้โหพี่เบิ้มตัวใหญ่มาแล้วค่ะ
ร้องรีบหนีไปแล้ว นั่นไงพี่เบิ้ม ใช่ฉันเองว่าไงไม่เจอกันนานเลยนะเพื่อนนี่เราเป็นสายพันธุ์เดียวกันไม่ใช่เหรอโอ้โหปูพ่อแม่ลูกเฮ้ยพ่อครับนั่นตัวอะไรล่ะครับนั่นมันเป็นปลาใจดีนะลูกโอ้ใจดีฉันไม่ชอบให้ใครเรียกฉันว่าปลาใจดีไม่ใช่เป็นปลาใจร้ายมาโอ้ยพ่อครับพ่อโอ้โห มันกัดพ่อตายแล้วมันไม่กินพ่อด้วยลูกโอ้เสียชาติเกิดมากเนื้อลอยตะเหงียวตะเหงียวเลย กินก็ได้โอ้โหสงสารนะเนี่ย ดูเหมือนว่าฝูงปลาปิรันย่าจะมาแล้วค่ะต้องรีบไปแล้วโอ้โหตรงนั้นเกิดศึกอะไรกันใหญ่เลยอ่ะเอ้ยมันกำลังกัดฉันช่วยด้วยไม่ได้กัดฉันกำลังกินเนื้อปลาแซลมอนอยู่ต่างหากโอ้โหตัวนี้ใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้โหโอ้โห
ใหญ่มากเร็วเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห โอ้ยเสียชาติเกิดชะมัดเลยเป็นปลาฉลามแต่โดนปลาอย่างพวกเรากิน <laughs> เฮ้ยพอแล้วค่ะยังไงวันนี้เนี่ยพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ part หน้าละกันนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ โอ้ยดูดิปลาปากแหลมก็โดนกินเหมือนกันสรุปอัปเดตขึ้นมาใหม่นะมีตัวไหนเก่งบ้างไหมเนี่ย